สวัสดีค่ะ มาพบกับจินและเพจ Jinny Marketing นะคะ ที่จะแชร์แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการขายออนไลน์ แล้วก็การยิงโฆษณา Facebook ให้ทุกคนเนี่ยมีผลลัพธ์มากขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะจินจะมาพูดถึงนะคะเคล็ดลับในการสร้างแบรนด์ตัวเองให้แตกต่าง แล้วก็สร้างฐานลูกค้าให้เป็นลูกค้าระยะยาวด้วย Thank you card ใบเดียวค่ะ ถ้าใครอยากทำหรือว่าอยากได้วิธีการไปทำเพื่อเพิ่มลูกค้านะคะ แล้วก็เพิ่ม branding ของตัวเองให้แตกต่างนะคะ ฟังในคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจออนไลน์นะคะ อย่างที่เคยติดตามในเพจของจินนะคะ ที่จินเคยทำคลิปความรู้เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์การทำยอดขายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จินพูดเสมอก็คือการสร้างแบรนด์ตัวเองให้คนจดจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น personal branding หรือว่าร้านค้าหรือว่า product ของเราเนี่ยให้แตกต่างจากคนอื่นนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการทำ branding นะคะ ที่สามารถส่งไปถึงมือลูกค้าและทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับใจของเรานั่นก็คือ thank you card นั่นเองค่ะหลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่เคยทำหรือบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่ยังไม่เคยทำทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยค่ะว่าตอนนี้เราได้ทำ thank you card กันอยู่ไหมจินขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะว่า thank you card หรือว่าการ์ดขอบคุณหรือว่าการขอบคุณลูกค้าเนี่ยมันคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วในทุกๆธุรกิจนะคะ ถ้าเราส่งสินค้าไปหาลูกค้าแล้วนะคะ ยิ่งแบรนด์ไหนนะคะ อยากดูแลลูกค้าและอยากให้ลูกค้าประทับใจเนี่ยเขาก็จะมี thank you card หรือคำขอบคุณไป เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับใจ หรือเป็นการแสดงความจริงใจว่าเราเนี่ยอยากขอบคุณลูกค้านะคะ ซึ่งใน thank you card เนี่ยบางแบรนด์นะคะ หรือว่าบางธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมีคำขอบคุณลูกค้าเฉยๆนะคะ หรืออาจจะมีคำขอบคุณลูกค้าบวกกับคำอวยพรนะคะ อย่างเช่นในธุรกิจของจินนะคะ จินก็จะเขียนอวยพรว่าอยากให้ทุกคนสุขภาพดีแบบนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะเราอาจจะใส่ข้อมูลอื่นๆ เพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าอยากที่จะกลับมาติดตามเรา หรือว่าอาจจะบอกช่องทางในการติดตามอื่นๆ ที่เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาติดตามเราสะดวกมากขึ้น หรือเป็นช่องทางเอาไว้ดูแลลูกค้าแบบฉบับ วี ไอ พี มากขึ้นนะคะ ซึ่งพอหันหลังเนี่ยของจินก็จะมีการใส่แจ้งลูกค้าว่ายอดขายเนี่ยมันแลกเป็นคะแนนหรือว่าสะสมแต้มได้นะคะ เราก็สามารถกดติดตามนะคะ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน ไลน์ โอ เอ นะคะฉะนั้นเนี่ยบางธุรกิจเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นช่องทางติดตามนะคะ เป็น ไอ จี YouTube เว็บไซต์ ไลน์ โอ เอ นะคะ หรือว่า Channel อื่นๆ ให้ลูกค้าได้ติดตามได้ง่ายขึ้น หรือว่าบอกความหลากหลายของธุรกิจก็ได้นะคะ แต่ของจินจินจะบอกเป็น ไลน์ โอ เอ เพื่อที่จะเอาไว้ดูแลลูกค้า แล้วก็ไปดูการสะสมแต้มต่างๆนะคะ ทีนี้หลายๆคนอยากทำนะเออเริ่มเห็นแล้วว่าถ้าทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จไหม ลูกค้าเนี่ยจะเข้ามาเยอะแค่ไหน หรือว่าอัตราการเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ จินต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าธุรกิจของเราเนี่ยในการขายหรือในการทำธุรกิจเนี่ยเมื่อเราแสดงความจริงใจ หรือว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยมี ปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยแน่นอนว่าเราเนี่ยต้องสร้างเส้นทางหรือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากกลับมาติดตามเรานะคะฉะนั้น thank you card เนี่ยควรทำไหมจริงๆแล้วเหมาะกับทุกธุรกิจไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามนะคะหรือว่าบริการอะไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ลูกค้าเนี่ยจดจำหรือว่าได้สัมผัสอะไรบางอย่างนะคะฉะนั้นเนี่ยจินเลยแนะนำว่าทุกๆธุรกิจเราควรจะมีหรือแม้กระทั่งนะคะจินเคยซื้อ topper จากแบรนด์หนึ่งนะคะเขาก็ส่งเป็น thank you card แบบเหมือนเป็นบัตรสีทองเลยค่ะมาให้นะคะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของเราเนี่ยมันเมื่อเราได้สัมผัสหรือว่าได้อ่านเนี่ยแบบอะไรที่ส่งตรงถึงมือเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกประทับใจอยู่แล้วและที่สำคัญอย่างที่จินบอกว่าเมื่อลูกค้ากลับมายอดขายหรือว่ายอดซื้อซ้ำเมื่อเราเป็นสินค้านะคะที่มีการซื้อซ้ำหรือว่าเรามีสินค้าอื่นๆในธุรกิจเราเนี่ยก็จะได้ขายตามไปด้วยนะคะอย่างเช่น product ของจินมีเป็นน้ำผักสุขภาพนะคะพอลูกค้าถามกลับมาว่าในบริษัทเนี่ยขายสินค้าอะไรบ้างนะคะเราก็จะเสนอสินค้าอื่นๆไปนะคะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ขายอย่างอื่นด้วยนะคะอันนี้ถามว่ามันเห็นผลแค่ไหนคือเห็นผลอย่างมากเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการและการวางแผนของเราด้วยนะว่าพอเราส่ง thank you card ไปแล้วเนี่ยมันน่าดูไหมคุ้มค่าที่ลูกค้าเขาจะกลับมา add เราหรือเปล่าฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเตรียมตัวกันค่ะสำหรับใครที่อยากเริ่มทำ thank you card นะคะ step มันทำยังไงอันดับแรกเลยนะคะเราต้องเตรียมข้อมูลก่อนว่ามีข้อมูลอะไรบ้างมีคำขอบคุณคำอวยพรลวดลายเป็นแบบไหนแล้วก็รายละเอียดที่อยากจะให้ลูกค้ากลับมาติดตามเรามีอะไรบ้างหรือว่าเราจะใส่รูปลักษณ์ product หรือว่าบางธุรกิจนะคะอาจจะเป็นเจ้าของแบรนด์มาอวยพรหรือมาพูดถึงวิสัยทัศน์ของแบรนด์ก็ได้นะคะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกคือข้อมูลว่าจะใส่อะไรไปบ้างสองนะคะก็คือสั่งพิมพ์ง่ายมากเลยนะในทุกๆวันนี้ค่ะเราไม่ต้องไปปริ้นกระดาษ เอ สี่ หรือว่าเราไม่ต้องทำเองแล้วนะคะมันจะมีร้านที่เขาออกแบบปริ้นพวกนี้นะคะก็ถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับไซส์และความหนาของกระดาษและสีที่พิมพ์ลงนะคะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ลอง search Google แล้วก็อาจจะเทียบราคาดูก็ได้นะคะว่าเราจะซื้อแผ่นละหนึ่งบาทสองบาทสามบาทเนี่ยอันนี้แล้วแต่เราชอบเลยลองดูตัวอย่างงานหรือว่าลองดูตัวอย่างที่เขาพิมพ์นะคะทุกวันนี้เราไม่ต้องเดินทางไปร้านค่ะสั่งออนไลน์หมดเลยจินก็สั่งออนไลน์นะคะอันดับที่สามนะคะเมื่อเราแพ็คของเราก็จะเอา thank you card วางไว้ข้างบนเสมือนว่าเวลาลูกค้าเปิดกล่องขึ้นมานะคะก็จะเห็นตัวนี้ค่ะทักทายนะคะหรือว่าขอบคุณลูกค้านะคะที่แบบสั่งสินค้าจากเรานะคะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเราเราก็จะมอบลงไปในกล่องเสมอนะคะเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเขาได้เห็นการขอบคุณของเรานะคะหลังจากนั้นเราต้องเตรียมอะไรอีกสมมุติว่าเราเนี่ยได้ทำการใส่ข้อมูลให้ลูกค้านะคะทักกลับมาหรือแอดกลับมาเนี่ยเราก็อาจจะเตรียมช่องทางพิเศษอย่างเช่นบางคนอาจจะให้ลูกค้าพิมพ์โค้ดมาว่าติดตามฉันเนี่ยจะได้รับส่วนลดครั้งต่อไปห้าสิบบาทสามสิบบาทนะคะหรืออาจจะเป็นการมอบโค้ดต่างๆนะคะให้เขาเนี่ยทักกลับเข้าไปฉะนั้นเนี่ยแอดมินที่เตรียมตอบก็ต้องรู้ด้วยนะว่าลูกค้าเนี่ยมาจาก thank you card ของสินค้าตัวไหนหรือว่าเออเขาทักมาแบบว่าใน thank you card เนี่ยเขียนว่าทักมาสะสมแต้มสมัครยังไง ทำยังไงเนี่ยแอดมินก็ต้องมอบความสะดวกสบายหรือว่าตอบลูกค้าได้นะคะฉะนั้นลูกค้าเขาจะได้อยู่กับเราท้ายที่สุดนะคะเราก็อาจจะมาคอยเช็คดูนะคะว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามามากน้อยแค่ไหนนะคะช่วงแรกๆนะคะที่เราใส่ thank you card เนี่ยแต่เดิมนะเราพิมพ์แค่ว่าขอบคุณลูกค้าหน้าเดียวเลยเราไม่เคยมีแบบสิทธิพิเศษหรือว่าการมอบรางวัลหรือมอบโค้ดส่วนลดนะคะซึ่งพอเราได้อัปเดตหรือว่าเราเปลี่ยนการให้รางวัลไปด้วยนะคะหรือว่ามอบส่วนลดไปด้วยให้ลูกค้าเนี่ยทักกลับมาหรือว่าติดตามเราเนี่ยกลับกลายเป็นว่ายอดในการ follow เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนฉะนั้นเวลาเราทำไปแล้วเนาะกระบวนการในการทำการตลาดคือเราต้องวางแผนลงมือทำแล้วก็เช็คว่าลูกค้าเข้ามาหรือเปล่าถ้าลูกค้าไม่มาเราอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือคำที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาทักเรามากขึ้นได้นะคะก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะในส่วนของสินค้าที่เราทำนะคะในทุกๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหมวดหมู่ไหนก็ตามนะคะเราจะใส่ thank you card ไปเสมอนะคะแล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่จินบอกว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการการดูแลที่เป็นพิเศษเขาต้องการความสบายใจในทุกๆวันนี้บางทีเรามองแค่ว่าเราขายไปเราได้ยอดเรารีบแพ็คดีกว่าทำแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วแต่เราลืมไปว่าถ้าลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำหรือในสินค้าทุกๆสินค้าจินมองว่าเขาอาจจะต้องกลับมาซื้อรอบสองรอบสามอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามเขาอาจจะไปแชร์แบ่งปันเพื่อนเขาก็ได้ว่าเขาซื้อจากร้านนี้ดูแลดีมากเลยนะเพื่อนเขาอาจจะขอ contact แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มอบอะไรติดไม้ติดมือให้เขาเลยหรือว่าไม่ได้ทำให้เขาอ่ะมาตามเราต่อเลยเขาก็อาจจะจำเราไม่ได้นะคะฉะนั้นเนี่ย thank you card จินเลยมองว่าเป็นหัวใจสำคัญนะคะที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาหาเราเจอสุดท้ายคือแบรนด์เราก็จะถูกจดจำเป็น list ชื่อต้นๆเลยว่าถ้าเขาจะซื้ออะไรเนี่ยเขาจะนึกถึงเรายอดขายของเราเนี่ยก็จะเติบโตต่อเนื่องเพราะอย่างที่บอกถ้าเราขายอย่างเดียวแต่เราไม่เก็บลูกค้าเก่าหรือไม่เกิดการซื้อซ้ำมันก็เหมือนแก้วรั่วสุดท้ายเราก็จะต้องเปย์เงินค่าโฆษณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะและที่สำคัญเมื่อลูกค้ากลับมาอยู่ในธุรกิจเราเนี่ยเราจะต่อยอดไปทำธุรกิจอื่นๆเนี่ยลูกค้าก็ยังจดจำชื่อเราจดจำการบริการของเรานะคะก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจเราจากการดูแลของเรานะคะใครยังไม่ทำนะจินบอก step ไปหมดแล้วนะว่าเราไปเตรียมตัวยังไงพิมพ์ยังไงนะคะแล้วก็เตรียมอะไรบ้างนะคะฉันเนี่ยก็ลองเอาไปทำแล้วถ้าใครได้ผลลัพธ์อย่าลืมกลับมาพิมพ์บอกจินด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากแบ่งปันเพื่อนยังไงก็อาจจะคอมเมนต์มาบอกจินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะที่เราเนี่ยได้แชร์ประสบการณ์ที่เราทำนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้อะไรอาจจะคอมเมนต์บอกจินนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินด้วยนะคะแล้วจะมาแชร์แบ่งปันเคล็ดลับดีๆที่ช่วยให้เราเพิ่มยอดขายมากขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ชอบสาระแบบนี้ไหมคะ จินจะมาแบ่งปันทุกอย่างที่จินรู้ให้ทุกคนได้ทราบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และ Facebook จะได้ไม่พลาดนะคะ